สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ Oppo และ Intel
สวัสดีครับ พบกับ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้ผมนายนัท MyStery ครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนอีกแล้วครับ ก็ถ้าใครที่ดูเทป OverclockZoneTV บ่อยๆนะครับ หลายคนจะจำได้นะครับว่ามีพิธีกรอีกท่านหนึ่งนะครับ นายอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเคยแซวผมไว้ว่าช่วงนี้สมาร์ทโฟนไม่มี นั่งหงอยสิ เอานิ้วจิ้มพัดลมสิ ตรงนี้ก็ บอกได้เลย สมาร์ทโฟนเนี่ยมาเป็นกุลุตครับ ก็ก็ การ์ดจอไม่เห็นมีนี่ก็ก็นิ่งไปนะ ก็แซวๆกันนะครับ ไม่อยากให้เครียดกันนะครับ แต่ผมก็เอาเอาจริงเหมือนกันแหละ ก็วันนี้ครับผมมาพร้อมกับนี่เลยนะครับ สมาร์ทโฟนจากทาง HTC ครับ ในรุ่น Desire หกร้อย ครับ ตัวนี้เนี่ย จะมีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ดีไซน์จะเป็นยังไง เรามาดูเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูดีไซน์กันเลยครับ ดีไซน์ของ HTC เครื่องนี้นะครับ เริ่มจากด้านหน้าครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับ ขอบของหน้าจอเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ขอบของสีดำเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยบริเวณขอบสีแดงเนี่ยจะเป็นลำโพงด้านบนและด้านล่างนะครับ ถัดจากขอบสีแดงเนี่ยจะเป็นขอบสีบรอนซ์นะครับ ขอบสีบรอนซ์เนี่ยนะฮะจะเป็นวัสดุที่เหมือนกับอลูมิเนียมแต่แต่จริงๆแล้วเป็นเป็นพลาสติกนะครับ ถัดจากขอบสีบรอนซ์นี่ก็ขอบคุณครับ เอาดูเทปอื่นต่อ เล่นเองหาเองซะงั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ด้านหน้านะครับ สำหรับหน้าจอของตัวนี้นะครับ จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ นี่เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ รองรับการทัชสกรีนได้ สิบ จุดนะครับ ด้านบนครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านนะครับ นี่ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีปุ่ม back กับปุ่มเมนูมาให้ใช้งาน สอง ปุ่มเท่านั้นเองนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นโลโก้ของ HTC นะครับอ่า ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ทั้งอันเลยนะครับ เป็นฝาหลังสีขาว ตรงด้านบนตรงนี้เนี่ยจะมีการดีไซน์ในส่วนของกล้องถ่ายรูปนิดหนึ่งนะครับ จะมีการเล่น เป็นช่องนะครับ ตรงนี้ นะครับ เป็นสีสีบรอนซ์นะครับ กล้องหลังเนี่ยจะมีขนาด ความละเอียดที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ พร้อม แอล อี ดี Flash มาให้ใช้งานนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ HTC นะครับ ด้านล่างสุดก็จะเป็นนี่เลยครับ Beat Audio นะครับ เป็นเรื่องของระบบเสียงนะครับ ที่ใช้งานคู่กับหูฟังของเขานะครับอ่า ทีนี้พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ เหมือนเดิมเริ่มจากด้านบนครับ ด้านบนครับก็จะเป็นช่องขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรครับสำหรับเสียบหูฟังนะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับงัดนะครับฝาหลังออกมานะครับตรงนี้ ปุ่มนี้ครับด้านบนจะเป็นปุ่ม power นะครับ on off เปิดปิดนะครับ ล็อกสกรีนหน้าจอนะครับ ใช้งานปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ ถัดมาครับ ตรงนี้จะเป็น volume up down นะครับ เพิ่มลดเสียงนะฮะ อยู่ด้านขวามือนะครับ ด้านล่างครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบสายนะครับ เป็น micro ยู เอส บี นะครับสำหรับเสียบสายชาร์จ สาย connector ต่างๆนะครับ ช่องสำหรับไมโครโฟนสนทนาครับผมอ่าอีกฝั่งหนึ่งไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดฝาหลังให้ดูเลยนะครับอ่าเอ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 าโอเคนะครับ เปิดฝาหลังออกมาข้างในจะเป็นสีแดงนะครับ สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ จะมีแผ่นสี่เหลี่ยมตรงนี้อยู่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เอ็น เอฟ ซี นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะรองรับ เอ็น เอฟ ซี นะครับ Near Field Communication นะครับ สามารถใช้ Android Beam ได้เลยนะครับตรงนี้อ่าแบตเตอรี่ครับ เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ ขนาด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ครับนะครับซิมการ์ดครับ สามารถรองรับซิมการ์ดได้ สอง ซิมนะครับ ซิมหนึ่งแล้วก็ซิมสองนะครับ ตัวนี้จะรองรับได้ สอง ซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะรองรับสัญญาณตั้งแต่ เก้าร้อย จนถึง สองพันหนึ่ง เลยนะครับ ตัวนี้รองรับ สามจี ด้วยนะครับ Micro เอส ดี card ครับสำหรับเก็บข้อมูลครับ ตรงนี้จะรองรับสูงสุด หกสิบสี่ กิกครับ เต็มที่เลยครับ แล้วแต่แปะเลยแปะจะใส่อะไรบ้างนะครับ อัดเข้าไปให้เต็มพิกัดนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่ Near Field Communication ครับ ครับ เอ็น เอฟ ซี อ่า ปิดฝาหลังนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของสเปคนะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการกันบ้างนะครับ อันนี้เปิดมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตา ยู ไอ ของตัว HTC นะครับ ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากชาวบ้านนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็น widget ของเขานะครับ จะมีไฮไลท์นะครับ feed ข่าวต่างๆนะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะครับ ให้ feed ข่าวอันไหนมันเด้งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของทาง HTC เขาเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรงนี้สามารถเข้าไปสู่โหมดต่างๆ ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เราก็สามารถเลือกได้หมดเลยครับ ว่าเราจะเอา feed ข่าวอะไรมาขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ รวมไปถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะมีแถบเมนูต่างๆนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูนะครับ ปกตินะครับ เป็น Android ทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ไม่ได้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเหมือน Android เครื่องอื่นๆนะครับ สเปคครับ เราเช็คจาก ซี พี ยู Z อีกแล้วครับ อ่า นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็นจากทาง Qualcomm นะครับ เป็น Snapdragon สองร้อย นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นรหัสว่า เอ อาร์ เอ็ม Cortex เอ ห้า นะครับ สัญญาณนาฬิกาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรมที่ให้มานะครับ อ๋อ ในส่วนการ์ดจอนะครับ จะใช้เป็น Adreno นะครับ สองศูนย์สาม นะครับ แรมที่ให้มาก็จะเป็นแรมขนาดหนึ่งจิกนะครับ ความจุในตัวเครื่องตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่แปดจิกนะครับ ก็เต็มที่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ ก็จะใช้เป็น Android สี่จุดหนึ่ง นะครับ อ่า ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเทสเกมกันให้ดูเลยนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของรายการเราก็ได้นะครับ ที่จะต้องเทสเกมให้ดูนะครับ เกมเดิมครับ Blood and Glory นะครับ เราชอบแนวฟันๆนะฮะเดี๋ยวทุกท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศภาพและเสียงครับ ผมบอกได้เลยว่าเสียงตัวนี้เนี่ยกระหึ่มจริงๆนะครับ ลำโพงสองฝั่งนี้เนี่ย นี่นะครับ สนั่นแสบทรวงถึงข้างในเลยทีเดียว มานะครับเสียงนี้ต้องบอกได้เลยครับ ตั้งแต่ผมเล่นสมาร์ทโฟนมาเนี่ย เครื่องนี้เสียงกระหึ่มสุดครับ สนั่นมากครับ โอ้โห รอบทิศทางเลยฮะหน้าจอก็ทัชได้ดีครับ สามารถตอบสนองได้ทันท่วงทีครับ นี่ครับภาพรายละเอียดต่างๆครับ ค่อนข้างชัดเจนครับ รายละเอียดทุกอย่างอยู่ครบครับ อาการกระตุกก็ไม่มีให้เห็นนะฮะหลบเป็นสมรักเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถตอบสนองได้ดีครับในส่วนของทัชสกรีนแล้วก็การแสดงผลภาพนะครับ จบจากเล่นเกมนะครับ เราก็มาดูหนังกันสักหน่อยนะครับ เหมือนเดิมเราพาไปดูหนังเรื่อง Wolverine นะครับ ก็ก็เปิดมาหลายเทปแล้วล่ะ ก็ รอผู้
I've been trying to find you
คนใจดีเอาบัตรเรื่องนี้มาให้เราดูเหมือนกันนะครับ เอาไปดูกัน
It's an honor to meet the Wolverine.
That's not who I am anymore.
For many years, I have wanted to thank you for saving my life.
เสียงนี่บอกได้ เลยครับว่า สุดยอดมากจริงๆนะครับ ลำโพงด้านบนล่างซ้ายขวาตัวนี้นะฮะ
But I didn't send for you only to thank you, Logan. I wanted to repay you. A gift to equal the life you gave me.
รายละเอียดของภาพก็ทำได้ดีนะครับ
You have struggled long enough.
ไม่มีอาการกระตุกให้เห็นแต่อย่างใด
I can end your eternity. Make you mortal.
What they did to me, what I am, can't be undone.
Don't be so sure.
I'm not healing.
เป็นไงครับ ก็เรียกได้ว่านิ่งไปเลยทีเดียวนะครับ กับระบบเสียงแล้วก็ระบบภาพของ HTC Desire 600 เครื่องนี้ครับ ต้องบอกได้เลยว่าเสียงมันสุดยอดอมตะจริงๆครับ แม่จากในส่วนของวิดีโอแล้วก็เกมไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยดูวิดีโอแล้วเหมือนเดิมครับ เราก็ถ่ายวิดีโอให้ดูกันเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าถ่ายวิดีโอก็จะสามารถรองรับไฟล์ HD ได้นะครับ ขนาด เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ ก็วิธีเดิมเลยนะครับ ผมกดแล้วก็ส่งให้ผู้กำกับเราถ่ายนะครับ แล้วเราก็เอาไฟล์เอาไปลงในในคลิปให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอจาก HTC Desire 600 ครับนะฮะ มาหมดทุกท่าแล้วครับ ไม่รู้จะทำท่าไหนแล้วฮะ นี่ถ่ายผ่านกล้องด้วยเป็นไง โอ้โห สไลด์เป็น dolly ไปเลย นี่ ซิกแซกหน่อยไหม น่อโยกโยกมีโยกพอแล้วนะฮะ เดี๋ยวเขาจะมึนเอา คนดูมึนนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นส่วนของวิดีโอนะครับ ก็กด stop ไปนะครับ ภาพนิ่งก็เหมือนกันนะครับ ขออนุญาตใช้วิธีเดิมนะครับ รบรบรบกวนหน่อยนะครับ ท่านผู้กำกับครับ ถ่ายถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะครับ อ่า เอารูปรอบรอบนี้รูปสมัครงานนิ้วครึ่งนะฮะ วันก่อนสองนิ้วนะครับ อันนี้ขอขอนิ้วครึ่งแล้วกันนะฮะ <laughs> อย่างนี้ นะฮะ โอเคนะครับ ขออีกรูปหนึ่งไหมครับ อ่า อันนี้สองนิ้วครึ่งนะฮะ <laughs> ถ่ายรูปอะไรของเขานะฮะ นี่นะครับ ก็เป็นในส่วนของโหมดวิดีโอ กับกล้องถ่ายรูปนะครับครับสำหรับ HTC Desire หกร้อย ครั้งนี้นะครับ กล้องหลังเนี่ยขนาด แปด ล้านพิกเซลครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงก็ได้ดูกันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง HTC ประเทศไทยนะครับ ที่ส่งเจ้าตัว HTC Desire หกร้อย เครื่องนี้มาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆชาว OverclockZone ได้ดูกันนะครับ ก็จุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับ คงเป็นดีไซน์นะครับ แล้วก็ในส่วนของลำโพงนะครับ จอภาพของเขานะครับ ก็จอขนาด สี่จุดห้า นิ้วเนี่ยยังถือว่า น้องๆเด็กเรียนนะ แต่ว่าลำโพงเขาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสนั่นจริงๆนะครับ ด้วยนี่เลยจับมือกับ Beat Audio ด้วยนะครับ สเปคก็ถือว่า ทำได้ดีครับสำหรับโทรศัพท์ราคาระดับนี้นะครับหมื่นต้นๆนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ บทความหรือบททดสอบเต็มๆ ติดตามได้ที่หน้าเว็บไซต์ OverclockZone นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรา แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับ สวัสดีครับ